ในทุกๆ ปีโยโรเมืองเล็กๆ ทางตอนเหนือของฮอนดูรัสมักจะเป็นที่กล่าวขวัญถึงปรากฏการณ์ลึกลับที่ชาวบ้านเรียกมันว่า lluvia de peces หรือฝนที่ตกลงมาเป็นปลา ถึงแม้ว่าเราจะเคยได้ยินปรากฏการณ์ฝนตกลงมาเป็นปลาในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่สำหรับเมืองโยโรคือสถานที่แห่งเดียวในโลกที่มีรายงานเกี่ยวกับฝนตกเป็นปลาทุกปี และไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียว แต่มันอาจเกิดขึ้นหลายครั้งต่อปี ปรากฏการณ์ lluvia de peces ที่กลายเป็นที่รู้จักของชาวฮอนดูรัสทั่วประเทศ เกิดขึ้นในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปี โดยปกติแล้วมักจะเกิดหลังจากพายุที่รุนแรงมาก แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ก็คือ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฝนปลาที่ตกลงมาเป็นประจำทุกปี แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นปลาตกลงมาจากท้องฟ้าจริงๆ อย่างไรก็ตาม มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายและวิดีโอของปลาจำนวนหลายร้อยตัวที่กระจายเกลื่อนครอบคลุมพื้นที่ต่างๆ ตามเมืองหลังจากเกิดพายุรุนแรงเสมอ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงไม่อาจมองข้ามได้ว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนาน มีการตรวจสอบปรากฏการณ์นี้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อพูดถึงตำนานปรากฏการณ์ lluvia de peces ชาวเมืองโยโรจะอ้างอิงไปถึงโคเซมานูเอล ซูบิรานามิชชันนารีชาวสเปนที่เคยมาเยือนเมืองนี้ในช่วงทศวรรษ 1850 ถึง 1860 หลังจากที่เขาได้เห็นความยากจนของชาวบ้านที่นี่แล้ว ซูบิรานาได้ใช้เวลา 3 วัน 3 คืนในการอธิษฐานขอพรให้พระเจ้าประทานอาหารมาให้กับพวกเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มและปลาก็เริ่มโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้านั่นคือปรากฏการณ์ lluvia de peces ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นก็มีรายงานว่าปาฏิหาริย์นี้ได้เกิดขึ้นทุกปีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันคือเรื่องอัศจรรย์ เราเห็นว่ามันคือพรจากพระเจ้า ชาวบ้านท้องถิ่นรายหนึ่งกล่าว นั่นเป็นความลับที่พระเจ้าของเราเท่านั้นที่รู้นับเป็นพรที่ยิ่งใหญ่เพราะมันร่วงหล่นมาจากท้องฟ้าของเรา แน่นอนว่ามันยากที่จะเชื่อว่าจะมีปลาจำนวนมหาศาลตกลงมาจากท้องฟ้าจริง ๆ เพราะปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นมานานกว่าศตวรรษครึ่งนี้ ยังไม่มีใครได้เห็นฝนปลาจริง ๆ เลยสักครั้ง ชาวบ้านท้องถิ่นรายหนึ่งเสนอทฤษฎีที่น่าสนใจเอาไว้ว่า ไม่มีใครสามารถทนอยู่ข้างนอกบ้านได้ในช่วงที่มีพายุฝนรุนแรง ดังนั้นจึงไม่มีใครเคยพบกับฝนปลาในขณะตกลงมาจากท้องฟ้า แต่มันเกิดขึ้นจริงเพราะหลักฐานที่อยู่ตรงหน้าก็มีให้เห็นเสมอ ในปี 1970 นักวิทยาศาสตร์ทีมหนึ่งที่บังเอิญอยู่ในเมืองโยโรในช่วงเวลาที่เกิดฝนปลา พวกเขายืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกปกคลุมไปด้วยปลาจำนวนมาก อย่างไรก็ตามยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่พวกเขาสังเกตเห็นก็คือ ปลาทั้งหมดนั้นตาบอดและไม่ใช่ชนิดที่ถูกพบในแหล่งน้ำของพื้นที่การค้นพบในครั้งนั้นนำไปสู่สมมติฐานที่ว่า ปลาเหล่านี้จะต้องอาศัยอยู่ในแม่น้ำใต้ดินหรือถ้ำที่ขาดแสงเข้าถึงซึ่งเป็นสาเหตุที่พวกมันตาบอด น้ำที่ท่วมขึ้นมาในช่วงที่เกิดพายุรุนแรงส่งผลให้ปลาเหล่านี้ลอยขึ้นมาอยู่เหนือพื้นดิน และพายุก็ได้พัดพาปลาเหล่านี้ขึ้นมา นี่เป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันก็ตาม ในขณะที่หลายคนเสนอทฤษฎีพายุงวงช้างที่ก่อตัวขึ้นเหนือมหาสมุทรได้ดูดปลาเหล่านี้ขึ้นมา พัดพาพวกมันเข้าไปในแผ่นดินใหญ่และโปรยปรายลงมาบนพื้น แต่ทฤษฎีนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เมื่อพิจารณาจากระยะห่างของเมืองโยโรที่ห่างจากมหาสมุทรแอตแลนติกประมาณ 72 กิโลเมตร ซึ่งพายุงวงช้างไม่สามารถพัดพาปลาขึ้นบนได้ไกลขนาดนั้น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ปรากฏการณ์ lluvia de peces จะเป็นปริศนาลึกลับที่ยังไขไม่ได้แต่ชาวเมืองโยโรก็ชอบให้เป็นแบบนี้ พวกเขาชอบที่จะรักษาปาฏิหาริย์นี้ไว้ซึ่งมันช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกได้ในทุกๆปี แล้วทุกคนล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับปรากฏการณ์ lluvia de peces ที่เป็นปริศนาลึกลับนี้ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ และฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราช่องวุ่นวาย family แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ